ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
รวมพลคนชอบชิม
Lompon คนชอบชิ ม โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับเรตติ้งของรายการของเราครับพุ่งกระฉูดเลยครับส่งคลิปเข้ามา
โอ้โห
เยอะแยะมากมายเหลือเกินครับ
ถั่วต้มแล้วค่ะคุณพี่
ถูกต้องฮะ
อ่านั่นแหละค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราอยากจะบอกเลยว่าสำหรับคุณสมาชิกทั้งหลายที่ส่งรูปส่งคลิปต่างๆมาเนี่ยตอนนี้เรากำลังจัดลำดับอยู่นะคะในการที่จะนำมาออกอากาศไม่ต้องกลัวว่าจะมิได้ออกอากาศเลยนะคะ
ครับผมก็จะออกแล้วเหมือนกันครับ
อ่า <laughs> ดีเลยค่ะคุณพี่เพราะว่าคุณพี่ออกนี่นะคะจะได้หาผู้ชายหน้าตาดีมาคู่กัน
ผมไม่ได้หมายถึงหน้าที่การงานครับ
อะไรอะคะ
ผมหมายถึงครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไร
ตัวเย็นขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
ค่ะเอาเป็นว่านะคะไม่เป็นไรค่ะเราจัดคู่กันก็แสดงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยชมรายการเราอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ไปชิมอาหารที่อร่อยอร่อยเมนูเด็ดๆนี่นะคะก็ถ่ายรูปมาคู่กับคุณหรือว่าถ่ายรูปร้านอาหารถ่ายเมนูอาหารนะคะพิมพ์ชื่อคุณชื่อร้านชื่อเมนูตามด้วยชื่อจังหวัดค่ะแล้วก็สามารถนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาเลยค่ะที่ สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดโอ้โห
สี่เจ็ดแปดแปดนะ
ง่ายๆแบบนี้เองครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับหนึ่งร้อยท่านแรกครับใครที่ส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาก็จะได้รับเสื้อสวยหรูนะครับจากทาง Foodplanet ที วี ไปนะครับส่วนใครที่ส่งเป็นภาพนิ่งเข้ามาครับได้รับเป็นกระเป๋าสวยเก๋ไปเลยครับ
ค่ะ อือหือง่ายๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยท่านแรกค่ะและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดส่งมาเป็นคลิปเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บ Foodplanet ที วี เท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกรอกรายละเอียดนะคะในหน้าของรวมพลคนชอบชิมค่ะเท่านี้เนี่ยนะคะกดโหลดรูปโหลดคลิปต่างๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าเป็นสมาชิกกับพวกเราได้แล
ถูก้ต้องนะครับสำหรับนะครับภาพนิ่งวันนี้นะครับภาพแรกครับมาจากคุณสมอลนะครับ
ว คุณเล็กหรือเปล่า
เอาใจคนที่ชอบทานอาหารเจแต่ไม่ชอบรสชาติที่จำเจนะครับเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ไปเลย
คุณเล็กมราศีอดิเรกตรการนะครับก็ฝากบอกมาว่าเมนูเด็ดของที่นี่นะครับก็จะมีทอดมันครับน้ำพริกอ่องครับลาบครับผัดถั่วงอกเต้าหู้นะครับซดคล่องคลอด้วยต้มยำเห็ดนะครับแม่ส่วนข้าวนะครับก็ต้องเป็นข้าวกล้องหอมมะลิครับรสชาตินุ่มลิ้นมากๆขอบอกนะครับนะว่าเป็นมื้อเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับสำหรับร้านนี้ครับตั้งอยู่ที่โครงการของ Golden Place นะครับสาขาพระรามเก้านะครับหรือว่าเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนั่นเองนะครับเมนูในร้านก็จะเป็นเมนูอาหารเจนะครับส่วนคุณเล็กย้ำมาว่าให้ไปลองชิมกันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับคุณเล็กรับไปเลยครับหมายเลขสมาชิกครับสี่แปดสามหนึ่ง
อืม เอ๊ ไม่หมดค่ะไม่หมดเพราะว่า number two นะคะวันนี้เนี่ยนะคะส่งมาจากคุณอัจชานั่นเองอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะอยากรู้ไหมคะว่าอาหารเขาเนี่ยคืออะไร
อยากรู้ครับ
ซึ่งอย่างนั้นนี่นะคะไปดูกันเลย
สวัสดีครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ร้านแม่เฉลียว ในตลาดหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เป็นร้านที่เก่าแก่ อายุมากกว่า ห้าสิบปี ซึ่งที่นี่เนี่ย อาหารเนี่ย เป็นอาหารปักษ์ใต้รวมรสเด็ดอร่อยอร่อยนะครับ นั้น ขอแนะนำอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านแม่เฉลียวหน่อยครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าผัดเนื้อแม่เฉลียวนี่ขึ้นชื่อรสเด็ดผมบอกได้เลยว่าเป็นผัดเนื้อที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย แกงส้ม ปลากระพง นะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าแกงเหลือง ซึ่งเป็นสุดยอดอาหาร รสชาติ เด็ดอร่อยนะครับมีปลาทอด ปลาทอดปลากระพงนะครับ มีไข่พะโล้ ไข่พะโล้นี่รสชาติแตกต่างจากที่อื่นเป็นรสชาติที่เข้มข้น ท่านต้องลองลองมาชิมแล้วท่านจะรู้ ต้มกระดูกหมู นะครับต้มกระดูกหมูกับ ผักกาดดองซึ่งมีรสชาติเด็ดมากๆนะครับอร่อยมาก เดี๋ยวพวกเราลองทานกันดูนะครับว่ารสชาติของร้านแม่เฉลียวมันเป็นยังไง ครับ ยอดครับ อร่อย เยี่ยม แล้วก็ฝากท่าน ผู้ชมรายการด้วยว่า เข้ามาเที่ยวงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นสวนชิงธงของพวกเราชาวหลังสวนในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่าลืมนะครับ มาลองชิม ที่ร้านแม่เฉลียวร้านเก่าแก่ มากกว่า ห้าสิบ ปี รสชาติอร่อยที่สุดในประเทศ
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยคุณอัจฉาค่ะแนะนำมาดีขนาดนี้นี่นะคะ ก็รับไปเลยสำหรับหมายเลขสมาชิก สี่แปดสามสอง
เอาละครับมาดูคลิปสุดท้ายกันบ้างนะครับอันนี้จากกรุงเทพนะครับคุณสุชาดาจันท่ามอนะครับจะพาไปชิมอะไรไปชมเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอ้โห คุณสุชาดานะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวสูตรดั้งเดิมมารับประทานกันนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับปิดท้ายด้วยอาหารจานด่วนอีกหนึ่งจานแม่ต้องบอกว่าร้านนี้ราคาย่อมเยาไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับวัตถุดิบที่นำมาปรุงนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพสะอาดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ร้านลุงนะครับตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเครือวันวรวิหารนะครับถนนอรุณอมรินทร์บางกอกใหญ่ส่วนร้านป้าไปตามหากันเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับคุณสุชาดาครับรับไปเลยครับหมายเลขสมาชิกครับสี่แปดสาม
สามสา
สา
ม
ม
อ่านะคะ ถ้าอย่างนี้นี่นะคะ ส่งมาเด็ดๆแบบนี้เนี่ย คุณเล็กแล้วก็คุณสุชาดารับไปเลยค่ะสำหรับกระเป๋านะคะ จากรายการ Foodplanet ที วี ค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะสำหรับคุณอัจชานะคะ ก็รับไปเสื้อสวยๆค่ะ จาก Food Planet ที
เอาละ ครับ
วี เหมือนกัน
ช่วงหน้านะครับกลับมากันในช่วงรวมพลกันไปชิ
Lompon กันไปเช
ม